สวัสดีครับมารวมสดวดมนต์ไหว้พระโมทนาบุญด้วยกันนะครับนะครับคอ,อยเป็นเสียงสนสนทใยญธรรมของพระพุทธเจ้านะครับสรรเสริญคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์นะครับโมทนาบุญร่วมกันเ้อ อิมีนาสักาเลนะพุทธ h a g h I mean a p i po c h a อิมีนาสักาเลนะธรรมังหะิปูชยามะอิมีนาสักาเลนะสังฆังหะิปูชยามะอารังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากาโตภะคะวะตาธรรมโมธรรมังนะมะสมาสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวะกัสสังโฆสังฆังนะมามิมายังพันเตวิสุงวิสุงขะนาทายะติสารีนะสสหปัญจสิรัญญาจามะ ตุติยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงลักกาณาธายะติสรณีนะสหปัญจสิลานิยัจามะตาทิยัมปีมายังพันเตวิสุงวิสุงลักกาณาธายะติสรณีนะสหปัญจสิลานิยัจามะนะโมตัสสะปะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวัโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวัโตอะระหัโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปีธัมมังสารนังคัจฉามิ ตูติยัมป like ีสังขังสารังคธาามิตาติยัมปีพุทธังสารังคธาามิตาติยัมปีธรรมังสารังคธาามิตาติยัมปีสังขังสารังคธาามิปาพนาอิปัตาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิอทินาทานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาทิยามิ ชามมสุมิชาจาราวีรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิโมสาวาธาวีรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิสุรามีระยะมชาปมาตถานาเวรมณีสิกขาปัทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิอิมานิปัญจสิกขาปทานิสมาธิยามิธรรมขันตสีเลนะสุขติยันติสีเลนะโภคะสัมปทาสีเลนะนิพุติยันติปัสสัมมาทิฏฐิหลังพิโส ý định bí số bác hạng sâm bác sâm bó tói sạch aranasam pano socato gavitu anotaro borisatamasa radisata te vamano san ango tó bác hạ tó bác hạ tamo โกปาจตังเวทิตาโพิญโยเหติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอจุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆญายาปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสัง สามีจิตปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกะสังโฆยะทิทางชาตาริปุริสายุคานิอัตตาปุริสสปุคะราเอสาภะคะวะโตสาวกะสังโฆอาหูเนยโยปาหูเนยโยทาคิเนยโย อัญชลีการนิโยอนุตรังปุญญาเกตังโลกัสสาติตภาหุงสหสมบิเนเมตสาุทันตังขีเมคารังอุติตาภุลัสเสนามังธานาทิธรรมะวิตินาชิตาวุนินโทตันเตชะสาภาวะตุเตชฉยมังคธานิ มาราติเรตมะพิโรชิตัสสะภลาติงโครัมปนารวธรรมะธรรมตาทะยักขังขันติสุทธาถวิตินาชิตาวามุนินโทตันเตจัสสาวัตุติเตยมังคาธานินาราคิริงขจาวรังอธิมาตาภูตังทาวาคีจักธรรมสานีวสุธารุนันตั เมตตามุูเสกวิธีนาทิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคารานิโอคิกาธาธรรมติหาทาสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปัตังภูริมาลวันตังกิตทีปิสังฆตมโนชิตวามุนินโทตันเตชะสาวาตุเตชยมังคารานิ กาตะวานาคาธรรมุทารังอีวะกาพินิยติจายาตุทวจนะงจายกายมัจเจสันเตนะโสมวิทินาจิตาวามุนินโทตันเตจัสาภาวตุเตเชียมะอุารางิ สัจจังวิหายะมะติสัจจะกะวาทะเกตุงวาทาวิโรปิตัมมะนังอธิอันธะภูตังปัญญาปะ t ิปะชะริโตชิตตวามุนินโทตันเตจะสาบวัตตุเตเจยมังคารานิ นันโทปะนันตะพุทธังมิพุทธังมหิติงพุทเตนะเทระพุทธเกนะธรรมาปันโตอิทุปเทสวิตินาชิตาวามุนีโตตันเตชะสาวะวัตุเตสยมังคารานิทุกขหาชิติพุทธเกนะสุทาตหาทางธรรมังวิสุตติชุติเมติปะคาพิธานา ญาณะเทเทวิธีนาชิตตวามุเนโตตันเตชะสาวาตุเตชยมังคารานิเอตาภิพุทธาชัยมังคาราัสสาคาทายโยวาจโนตินาทิเนสารเตมาตันติหิตวานิคาวิวิธานิจุปัตตวานิโมขังสุขังอธทิขเมยานโรสะฟัญโย มหาการุณิโกนาโทหิตายสาพปานิยังภูริตาวาปารมีสัพปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเทนะสัจวัตเทนาโหตุเตชยมังคารังชยันโตโพธิามุนิสักยานังานติวัตโนเอวังตะวังวิชโยโหหิตชยัสุชยมัง re Apa Cisa palang kesisise padawipogare habise kesa สัปโตโมทัติสุนัาตังสุมังคารังสุปะปาตาสุโหติตังสุขโนสุโมโหตตสุเยทังธรรมาจาริสุปะเถขิณังกายกรรมังวาจากรรมังปะกะินังปะตัินังวโนกรรมังปานิทิเตปทักขินาปทักขินานิการตวะ globally na h n อาทาคินภพวันตุสะพามังคารังรักขันตุสะปฏิวตาสะพะพุทธานุภาเวนะสะทาโสธีพาวันตุเตพาวันตุสะพามังคารังรักขันตุสะปฏิ เอวตาสะปะสังฆานุอาเวนะสะทาโสทีภาวันโตเตอาหังสุขิโตโหมิคอยพระพเจ้าจงมีความสุขอาหังนิทุโโหมิคอยพระพเจ้าจงปราศจากความทุกข์อาหังอาเวโรโหมิคอยพระพเจ้าจงปราศจากเวร อาหางอภัยยา,ยาปลาโจหมิขอยท้าพเจ้าจงปราศจากอุปรรคอันตรายต่างปวงอาหังอนิโจรหมิขอยท้าพเจ้าจงปราศจากความทุกข์กายทุกใจสุขียาตา,างปริหารามิขอย้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให่พ้นจากทุกใจทั้งสิ้นเถิดสัตเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เกิตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อาวีราโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กรรมนักกันเลยอาพยาปัจชาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอาเมทาโหตุจงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกใจเลยสุขีอาจารนังปริหานันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนนี้คนจากทุกไปทั้งสิ้นเถิดข้าพระเจ้าตั้งจิตอุทิศผลบุญกุศลแผ่ไปให้ไพศาล ถึงบิดามาราุอาการทั้งลูกหลานญาติสนิเสนิทกันคนเคยร่วมทำงานกันทั้งหลายมีส่วนได้ในกุศลผลของฉันทั้งเจ้ากรรมนายเวณและเทวันขอให้ท่านได้รับกุศลผลนี้เธอ พุทธะเมตังจิตตังมะมาพุทธาพุทธานุภาเวนะธรรมะเมตังจิตตังมะมาธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆะเมตังจิตตังมะมาสังฆะสังฆานุภาเวนะพุทธะเมตังจิตตังมะมาพุทธาพุทธะนุภาเวนะธรรมะเมตังจิตตังมะมาธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆะเมตังจิตตังมะมาสังฆะสังฆานุภาเวนะพุทธะเมตังจิตตังม มะมะพุทธาพุทธะลุพาเวนะธรรมะเมตังจิตตังมะมะธรรมะธรรมานุภาเวนะสังฆะเมตังจิตตังมะมะสังฆะสังฆานุพาเวนะโอมนะโมจิวโกสิลัสหังการุนิโกสัพพสัตตานังโอสัทธิพมันตังภะพาโสสุริโยจันทังโกภารพโจปกาเสสิปันธิโตสิเมตโสอะโลคาสัมะโหมิ พันาบุญเดียวกันทุกท่านทุกคนนะครับมีความสุขความเจริญทางโลกทางธรรมทุกท่านทุกคนสาธุ